ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เดินทางถึงการประชุมเอเปกที่ซานฟรานซิสโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บภาพมาฝากกันค่ะท่านผู้ชมคะจากเพจของสีโมเมนต์นะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าทางสหรัฐนะคะให้เกียรติประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมากๆเลยค่ะ ในการต้อนรับอย่างสมเกียรติในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกองทหารที่มาต้อนรับนะคะ แล้วก็ยังมีทั้งตัวแม่นะคะ ทั้งเจเน็ตเยเลนซึ่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนะคะ แล้วก็ท่านผู้ว่า governor ผู้ว่าแคลิฟอร์เนียนะคะ ซึ่งเราก็จะทราบกันดีว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็เพิ่งเดินทางเยือนจีนด้วยตัวเองนะคะ ไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทั้งเจเน็ตเยเลนแล้วก็ทั้งผู้ว่าของแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะ ก็เพื่อที่จะไปเชิญสีจิ้นผิงด้วยตัวเองให้มาประชุมงานสำคัญงานใหญ่ในงานนี้ที่ซานฟรานซิสโกที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพในการประชุมเอเปกในครั้งนี้แหละค่ะสีจิ้นผิงก็ตอบรับนะคะเกือบๆจะนาทีสุดท้ายเลยล่ะค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยอมมานะคะ เพื่อที่จะมาช่วยกันเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่กำลังถดถอยทั่วโลกในเวลานี้นะคะ ก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสองผู้ใหญ่ของโลกค่ะ ทั้งสหรัฐแล้วก็ทั้งจีนนะคะ ที่จะต้องร่วมมือกันก่อนค่ะ เพื่อทุกคนบนโลกเลยนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ทุกคนก็รู้ดีนะคะ ตั้งแต่การล็อกดาวน์เป็นต้นมานะคะ แล้วก็มาเจอรัสเซียยูเครน แล้วก็ล่าสุดยังมีเรื่องของตะวันออกกลางอีกด้วยนะคะ ก็วาระในการเจอกันครั้งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ก็เลยทำให้ต้องวางประเด็นส่วนตัวระหว่างจีนกับสหรัฐไว้ก่อน อย่างเช่นเรื่องของไต้หวันเนี่ยนะคะ เพราะว่าจีนเองก็ไม่ได้กังวลมากจนเกินไปสำหรับเรื่องไต้หวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดเลยเนี่ยในเวลานี้เลยนะคะสื่อกบธรรมก็รายงานว่าที่ไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ก็มีการประชุมเศรษฐกิจประจำปีกัน ซึ่งก็จัดกันมาติดต่อเป็นปีที่ 10 แล้วนะคะ จีนเองก็เดินหน้าที่จะรวมชาติอย่างสันติกับไต้หวันด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในเวลานี้ค่ะ จีนเองก็สร้างถนนหนทาง สร้างสะพาน สร้างรถไฟความเร็วสูง เตรียมที่จะเชื่อมช่องแคบไต้หวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สหรัฐเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาจีนนะคะสื่อก็ประธามก็มีบทวิเคราะห์ออกมาฝากค่ะว่าในเวลานี้ใครอุ้มใครกันแน่นะคะ เพราะว่าสหรัฐเองก็เศรษฐกิจโอ้โหกำลังแย่ในเวลานี้มูดี้ก็หันจีนเองก็กำลังฟื้นตัวนะคะ แล้วก็การที่สองชาติมหาอำนาจเนี่ยจับมือกันก็ย่อมจะเป็นผลดีมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยและที่สำคัญการเลือกตั้งภายในของสหรัฐก็กำลังจะมาถึงไบเดนเองก็คะแนนไม่สู้ดีนะคะไงก็ทรัมป์อาจจะมาค่ะไบเดนเองก็เลยจำเป็นที่จะต้องพบสีจิ้นผิงนะคะ เพื่อที่จะคุยกันเรื่องการค้ากระตุ้นเศรษฐกิจลดเงินเฟ้อในสหรัฐและที่สำคัญไบเดนขยายเพดานหนี้ไปมากมายในครั้งประวัติศาสตร์นะคะ มือเติบใช้เงิน อย่างมากมายทีเดียวนะคะ ขยายเพดานหนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จากยูเครนรัสเซียในเวลานี้ค่ะ ก็เลยทำให้ดอลลาร์มีปัญหานะคะ ก็เลยแน่นอนค่ะ ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยได้นอกจากจีนนะคะ ก็เลยอยากที่จะเจอสีจิ้นผิงในครั้งนี้สำหรับไบเดนเพื่อที่จะให้สีมาช่วยอุ้มดอลลาร์ต่อไปนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ คงจะมีตามกันมาต่อเนื่องนะคะ เมื่อสีจิ้นผิงเจอกับไบเดนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีคลิป ตามมาอีกทีหนึ่งค่ะ แต่คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่หยิบมาฝากกันก่อนค่ะ